สวัสดีครับผม พบกันเนี่ยครับผมช่อง Top Channel ดูดีเหมือนมีสาระ <laughs> วันนี้ครับผมวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้ผมจะมา สั่งพิซซ่า1 แถม 1ทำไมถึงสั่งเหรอช่วงนี้เขาบอกหมอบอกให้กักตัวอยู่บ้านผมก็เลยกักตัวโดยสั่งพิซซ่ามากินเขาบอกว่าส่งฟรีจริงวันนี้ เดี๋ยวผมลองสั่งก่อนแล้วทุกคนอยากรู้ไหมว่าพิซซ่าเนี่ยเราสั่งไปแล้วมันใช้เวลา เท่าไหร่ในการมาส่ง ไปเดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่า ครับผมก่อนสั่งเราก็ต้องมาดูหน้านะครับก่อนโทรตอนแรกกะจะโทรแล้วล่ะ ไปมาโทรไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะสั่งอะไรดีเลยดูก่อนดีกว่าว่าจะเอาหน้าอะไรเช็คก่อนผมจะเอาหน้าอะไรดีดูก่อน เข้าไปแอปนั่นเลยนะครับ The Pizza Company ตอนนี้เรากำลังหาอยู่จะเอาหน้า หนานุ่มแป้งบางกรอบตอนนี้มันมีหลายหน้ามากครับผมเรามาโทรเช็คนี่ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับผม อยากกินเฉยๆ เอานะครับผมไปเดี๋ยวโทรสั่งกันก่อนเราได้หน้ากันแล้ว 11 12นะครับผมพิซซ่า The Company
11 12 สวัสดีค่ะ ท่านสามารถสั่ง The Pizza Company Swensen's Burger King Sizzler Dairy Queen The Coffee Club ได้ทั้งทาง call center หรือแอปมือถือ 11 12 Delivery You can order the Pizza Company, Swenson's, Burger King, Sizzler, Dairy Queen, The Coffee Club from our call center or mobile app 1112 Delivery. 11 12 สวัสดีค่ะ For English, please press 9 สั่งพิซซ่ากด 1 Swensen's กด ขณะนี้พนักงานกำลังถือสายรอสักครู่ หรือท่านสามารถสั่งอาหารได้ที่ www.1112.com และ
11 12สวัสดีค่ะดิฉันสุภาพรยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะจะสั่งพิซซ่าค่ะ
ค่ะเรียนสายกับคุณแอมนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้จะส่งที่ที่ไหนคะ
40/1/11ค่ะ
40/1/11นะคะ
ค่ะถนนศรีสุพรรณตัดใหม่
อยู่ฉะเชิงเทรานะคะ
ค่ะ
มีเบอร์โทรสำรองนอกเหนือจากเบอร์ที่โทรเข้ามาไหมคะ
061ค่ะ
ค่ะ
995 8671
ถาดกลางหรือถาดใหญ่คะ
ถาดกลางก็พอนะถาดกลางค่ะ
ค่ะจะรับเป็นแป้งหนานุ่มหรือบางกรอบคะ
เอาคนละหน้าได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาฮาวายเอียนแป้งหนานุ่มค่ะ
ถาดที่สองค่ะ
ไก่สามรสแป้งบางกรอบค่ะ
ค่ะรับได้เพิ่มเติมอีกไหมคะ
เอาเลย ไก่ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ค่ะไก่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเป็นจัดเป็นเซตนะคะทีม chicken นะคะมีเซต99 129และ199ค่ะ
เอาเลย
เอา99
เอา99ค่ะ
99จะมีไก่4ชิ้นไก่ป๊อป1กล่องซอสค็อกเทล1ถ้วยนะคะ
ค่ะ
รับเป็นไก่บาร์บีคิวหรือไก่ทอดใส่เกาหลีค่ะ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวค่ะ
ค่ะรับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะตอนนี้มีสิทธิ์แลกซื้อโค้ก 1.25 ลิตรค่ะซื้อ1แถม1ราคาเพียง32 บาทเท่านั้นจะรับไปด้วยไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
ค่ะ รับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการอาหารค่ะวันนี้คุณ
อัน อันนี้จัดส่งประมาณนานไหมคะ
ค่ะ ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะวันนี้คุณแอมค่ะรับเป็นพิซซ่าแป้งหนานุ่มถาดกลางหน้าฮาวายเอียนหนึ่งถาดค่ะรับเป็นพิซซ่าแป้งบางกรอบถาดกลางหน้าไก่สามรสหนึ่งถาดค่ะรับเป็นชุดไก่อิ่มคุ้ม99หนึ่งชุดนะคะค่าอาหาร378
ค่ะ
บาทค่ะ รับออเดอร์เวลา 10:36 น.ค่ะอีก30 นาทีจะได้รับรายการอาหารค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ผมได้โทรสั่งเรียบร้อยนะครับผม1 แถม 1เป็นหน้า ผมเอาหน้า ฮาวายเอียนแป้งหนานุ่ม1แล้วก็ตัวแถมเป็นเอาตัวบางกรอบไก่3รสแล้วก็เอาตัว เขาจัดโปรไก่ด้วยไก่ตัวนี้มันจะเป็นตัว99มีไก่ป๊อปไก่เลยด้วยแล้วก็มันจะมีสิทธิ์แลกซื้อน้ำเป๊ปซี่ผมไม่ได้เอานะครับเขาบอกใช้เวลามา30 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน30 นาทีไหม ไปตอนนี้รอครับรออย่างเดียว อันนี้ครับเดี๋ยวเราจับเวลาเลย เขาบอก30 นาทีถึง หรือว่าตอนนี้เป็นเวลา 10:38 มันก็ต้องถึงประมาณ 11 โมง ประมาณนี้ครับ 11 โมงต้องถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่า30 นาทีเกินหรือ30 นาทีหย่อน ไปรอครับเฝ้าแต่รอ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  ตอนนี้เตรียมตังค์แล้วนะครับผม นะครับผม ตอนนี้ใกล้ 11 โมงแล้ว ตอนนี้ 10:51 สั่งไปตอน 10:38 จะถึงประมาณ 11 โมงหน่อยๆ ดูสิ จะส่งก่อนถึงก่อน30 นาทีหรือจะเลย30 นาที ตอนนี้คนสั่งเยอะเลยครับมันช่วงของโควิดเขาไม่ค่อยออกจะไปไหนกันไงสั่งมัน1 แถม 1ช่วงนี้ส่งฟรีด้วยไม่คิดค่าส่งที่ไหนก็ส่งฟรีนะครับผม ตอนนี้ก็พยายามไปออกจากบ้านเลยช่วงนี้มันไม่ค่อยดีครับอยู่บ้านดีกว่าผมตอนนี้ผมก็เน้นสั่งของนะไม่ค่อยออกไปไหนหรอกสั่งอย่างเดียว แบบนี้เราก็มาดูกันครับว่ามันจะมาถึงกี่โมงรอครับรอ รอครับผม เรียบร้อยผม อันนี้เป็นเวลา 10:57 มาถึงก่อน30 นาทีนะครับผมมาแล้วมาแล้วครับผม ออกไปรับแล้ว มาเรียบร้อยครับมาถึงก่อน30 นาทีเร็วมากครับผม อันนี้ร้านผมห่างจากร้านพิซซ่าประมาณครึ่งกิโลนะครับเรียบร้อยครับมาแล้วนะครับผม ครับผมเรียบร้อยผมไปเราไปดูกัน มาเรียบร้อยนะครับผม พิซซ่ามาแล้ว เร็วมากครับผม มาก่อน30 นาทีมาเรามาแกะกันดีกว่า โอ้เต็มครับโอ้โหดู โหดูบิลครับ โอ้โหยาวไปเชียงใหม่ครับบิล <laughs> ยาวมาก โอ้โหดู โอ้โหดูบิลครับ ยาวเหยียด นี่ครับจัดโปรนะครับ99 บาทมีไก่มีปีกไก่มีอะไรไม่รู้เนี่ยกลมๆเนี่ย แล้วก็
ไก่ป๊อป
มีชีสด้วยครับผม พิซซ่าคอมพานีถาดกลางหน้าฮาวาเอียนแป้งหนานุ่มนะครับ เอาแล้วอีกหน้าหนึ่งอะไรเอ่ย
ของฉัน
แป้งบางกรอบไก่สามรสแม่เจ้า เดี๋ยวเรามัน กินกันดีฟ่า ปา โอ้
เอาจานมาใส่
พิซซ่าคอมพานี11 12ครับผมดู หอมมากครับหอม โอ้ว้าว ไก่ครับดูไก่ โอ้โหดูซอสครับผม จะเยอะไปไหนเนี่ยครับซอส นี่ครับผมว้าว หิวหิวยั่วกันหน่อย กินไก่ก่อนดีกว่า อร่อยมากครับ อร่อยครับอร่อย แต่พิซซ่าคอมพานี11 12อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับตอนที่เราอยู่บ้านช่วงนี้ อยากออกจากบ้านก็หาอะไรกินแบบนี้ครับง่ายๆอิ่มทั้งวัน พิซซ่าครับลองแบบไม่ใส่ซอส พิซซ่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยครับ ไม่ได้ใส่ซอสเลยเนี่ย ความรู้สึก จิบซอสนะครับ อร่อยครับ1 แถม 1ครับตอนนี้สั่งมาเลยมันถึงหมดเขตวันที่ไหนนะ ประมาณ12 เมษายนผมก็จำได้เหมือนกันนะสั่งครับเสียไม่เสียค่าส่งด้วยฟรี เร็วด้วยมาก่อน30 นาที อันนี้หน้าฮาวายเอียนแป้งหนานุ่มนะครับ นี่แป้งบางกรอบครับไก่สามรส จะไม่ชิมกันอร่อยป่ะ ใส่ผงหน่อย หกนะหกหมดโอ้ แป้งบางกรอบครับ อร่อยครับผม อร่อยสามรสไก่สามรสมันดูเป็นหน้าใหม่ด้วยนะหน้าใหม่ลองสั่งดู
อร่อยครับอร่อย สัปดาห์แล้วพากินหมูหัน สัปดาห์นี้พามากิน ลำจ้า แต่สัปดาห์หน้าจะพากินอะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีตังค์จะกินแล้วเนี่ยหมด ก็กินแบบนี้ด้วย ครับผมไม่ถาดกลางอ่ะ น่ากินเอามาให้กินแบบนี้ จิ้มอะไร จิ้มไก่
หอมหอม อร่อยนะ มันเหมือนมายองเนสกับชีส ไม่รู้ กินไก่สามรสหรือเปล่า แต่ผมว่าตัวผมชอบตัวแป้งหนานุ่มนะตัวหน้าฮาวายเอียนชอบ แม่งไม่รู้ว่าไอ้หาเอ้ยจิ้มอะไรกันไม่รู้แม่งจิ้มแม่งเลย อืม อืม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  อืม อืม อิ่มบอกเลยว่าอิ่มกินนะอิ่มแน่นอน อืม เฮ้ยผมไม่อยากแบบแป้งขอบชีสนะครับเป็นแป้งกรอบขอบกรอบอ่ะมีชีสอยู่ด้านหน้า อืม Very good ดูดิ ไม่รู้ผมกินเยอะหรือมันน้อยก็ไม่รู้นะ อืม กินกาแฟ หิวกันละสิ สั่งซะ อ่ะทำไมเหลือเยอะอ่ะ
ไม่อิ่มแล้วเหรอ
เธออิ่มอ่ะ พี่ฉันจะหมดแล้วเนี่ย อร่อยอ่ะ มือไม้ไปหมดเลยเจ็บมือ ส่วนตัวผมว่าผมชอบไก่ของเดอะพิซซ่าคอมพานีมันจะมีรสตัวอะไรเกาหลีกับตัว spicy ไอ้ตัว spicy เนี่ยมันจะหอมมากมันจะอร่อยแล้วไม่เผ็ดนะเป็น spicy ดูเนื้อแต่เนื้อเขานุ่มนะดู spicy บาร์บีคิวประมาณนี้แหละ เอาเรียกผิดๆถูกๆนะ ไปหาดูแล้วกัน มันนุ่มมันหอมอ่ะ ชอบมากเนี่ย ถ้าเดี๋ยวพิซซ่าคอมพานีอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อผมมาได้ครับผม ไม่ว่ากันนะผม กินฟรีตลอดชีวิตอะไรเงี้ยก็ว่ามา ซื้อ1แถม2อะไรเงี้ยได้หมดเลยผมว่า ของฟรีชอบอันนี้เสียตังค์ไม่ได้ฟรี ชิ้น ตอนนี้2ถาด ไม่เหลือแล้วครับหมดเลยถาดหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง กินให้หมด เสียดาย ผมว่าอิ่มอ่ะอิ่มไม่อิ่มแป้งมันกรอบมันอิ่มในตัวแป้งหนานุ่ม เรียบร้อยผมสุดท้ายหมด1แถม1กับไก่ บาร์บีคิว อิ่ม ดู จะหาว่าโม้ ดูดิ ดู หมดไม่เหลือครับผม ยังไงถ้าช่วงนี้ถ้าอยู่บ้านแล้วคิดอะไรไม่ออกก็สั่งพวกพิซซ่าพวกอะไรพวกนี้ครับสั่งมากินบ้านหมูหันอะไรเงี้ยครับผม อร่อยอร่อย ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมแต่ คลิปหน้าผมรู้ทำอะไรนะจะรีวิวรถหรือรีวิวอะไรก็ติดตามกันดูแล้วกัน Top Channel ดูดีเหมือนมีสาระ วันนี้ไปก่อนผมบ๊ายบาย